ไอ้คนที่ต้องการอยากจะแยกเนี่ยเขาอาจจะมองเรื่องประเด็นเรื่องทุจริตคอร์รัปชันในระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเปล่า
ค่ะอันนั้นมันมันโอ้ถ้าเกิดอย่างนี้นะแยกทุกจังหวัดเลยค่ะ
อ่า
แยกทุกจังหวัดเลยไม่ต้องไปไกลจากกรุงเทพละใกล้ๆกรุงเทพนี่ก็ยังอยู่เป็นคดีอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
เออถ้าเกิดมันมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันของราชการหรือการปกครองท้องถิ่นก็จัดการเป็นเรื่องๆไปสินะคุณจะไปทำ เอ่อแบบแยกดินแดนไปเลยเหรอคุณเข้าใจคำว่าบูรณภาพแห่งดินแดนไหม
เขาคงไม่เข้าใจหรอกครับ
เออถ้าคุณเข้าใจบูรณภาพดินแดนคุณจะมานั่งเรียกร้องอะไรต่างๆนานาเหล่านี้
เออ อ่ะแต่ภาพที่ปรากฏออกมาขณะนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับสามารถเอาผิดเขาได้ไหมหลักฐานมันชัดขนาดนี้แล้วเนี่ย
เอางี้ตอนนี้เนี่ยจริงๆวันนี้เลยนะคะเพราะพี่เพิ่งได้ข้อมูลมาจากเมื่อวานนะคะ
ครับ อ่าที่ว่า
ที่บอกว่าวันนี้เขาจะมีการประชุมกันแล้วเขาก็บอกแล้วว่าที่ทำอยู่นั้นเนี่ย ผิดกฎหมาย
อืม
อย่างน้อยเนี่ยรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเนี่ย ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวที่แบ่งแยกไม่ได้แล้วคุณมาทำเอ่อไอ้ ทำโพลตรงนี้ทำไมนะครับมันมันมันเป็นสิ่งที่ผิดอยู่แล้วล่ะนะคะ
ประชามติอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่า นักศึกษาที่จัดงานนะคะคนที่ไปร่วมงานคนที่อยู่เบื้องหลังซึ่งตอนนี้เชื่อว่าทางการเนี่ยเขากำลังสืบสวนสอบสวนอยู่ แต่ตอนพี่ก็หนักใจแทนเขานะ
ครับ
เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมาก
ประเด็นไหนฮะ ครับ
ถ้าทำอะไรลงไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามวลชนซึ่งมีความคิดเห็นแบบเดียวกับเขาเนี่ยจะลุกขึ้นมาทำอะไรที่มันกลายเป็นปัญหาหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่เราได้ยินอยู่ตลอดเวลาเรื่องของการที่จะมีการตัดสินบางเรื่องว่า จะใช้หลักรัฐศาสตร์หรือนิติศาสตร์คือถ้าเกิดใช้หลักนิติศาสตร์ก็แปลว่าตัวบทกฎหมายว่าอะไรก็ว่าไปตามนั้น
ครับ
แต่ถ้าในแง่ส่วนรัฐศาสตร์ก็คือว่าถ้าจัดการตามตัวบทกฎหมายแล้วมันจะก่อให้เกิดบ้านเมืองวุ่นวายหรือเปล่าดังนั้นคิดให้ดีนะก่อนที่จะตัดสินอะไรซึ่งต๊อบก็คงเห็นมาหลายๆกรณีแล้วที่คิดว่าเอ๊ะกฎหมายน่าจะจัดการได้ทำไมจัดการไม่ได้
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดจัดการไปปั๊บมันอาจจะเกิดบางสิ่งบางอย่างได้อย่างเช่น นะคะเรื่องกรณีหนึ่งเนี่ย หน่วยงานนั้นเนี่ยนะคะต๊อบถ้าเราไปจัดการอะไรกับคนที่เขายกย่องนับถือนะคะ
เป็นไงฮะ
เขาสามารถเรียกคนเป็นหมื่นเป็นแสนได้ภายในเวลาห้นึ่งชั่วโมง
โอ อ่ะก็แปลว่าถ้าแบบนี้เนี่ยถ้าเขาไปถ้าไปยุ่งยากมากๆเนี่ยมันอาจจะเกิดการปะทะรุนแรงอาจจะเกิดความไม่สงบที่ดูแล้วเพิ่มความขัดแย้งอีกหรือเปล่ามันเติมเชื้อไฟ
ยูเครนสอง
อาจจะมองว่าเป็นยูเครนสองนะ
จริงๆ
อืม
เพราะว่าเมื่อเราเราเอ่อทะเลาะกันเองเนี่ย ต๊อบคิดว่าจะไม่มีใครเข้ามาถือหางเหรอ
อืม
คือยูเครนกับรัสเซียเขาทะเลาะกันสุดท้ายเป็นไง
ครับ
เนโต้เข้ามา
อ่า
ใช่ไหมคะมันก็กลายเป็นว่าเนี่ยมันคือเรื่องของการที่มีคนเข้ามาแทรกแซงดังนั้นถ้าหากสมมติว่ามีการต่อสู้กันระหว่างคนที่ว่าเฮ้ยนี่คือบูรณภาพแห่งดินแดนประเทศไทยเราอยู่แบ่งแยกไม่ได้กันมีคนบอกฉันไม่เอาว่ะฉันอยากจะแยกออกมาเป็นรัฐอิสระ
อ่า
ตรงนี้คนที่เขาอยากให้ประเทศไทยอ่อนแอเขาจะเข้ามาไหม
อืม
อย่าลืมนะ
แน่นอน อ่ะ
ประวัติศาสตร์มีนะ เวียดนามเนี่ยก็เป็นเหนือเป็นใต้นะ
ครับ
กว่าจะรวมกันได้ใช่ไหมคะ
อุ๊ย แต่เราไม่อยากให้ไทยเป็นเหนือเป็นกลางเป็นตะเป็นใต้นะ
เกาหลีก็จะเป็นเหนือเป็นใต้นะ ถูกไหมคะ
อา
แล้วเราจะกลายเป็น รัฐปัตตานีเราจะเป็นรัฐอีสานเราจะเป็นรัฐอุดรเหรอ
ที่เขามองกันว่ามาเลเซียจะมาหนุนหลังเรื่องนี้เนี่ย อาจารย์คิดว่าเกี่ยวข้องขนาดไหน
อันนี้เราไม่อาจจะรู้ได้เพียงแต่ว่ามีคนหลายคนคิดแบบนั้น
ครับ
เนื่องจากว่าคนที่เรียกร้องนั้นเนี่ยถ้าเราดูเรื่องชาติพันธุ์แล้วเนี่ยเขาก็น่าจะเป็นมาลายูกันเป็นจำนวนมากแล้วเขาก็คงคิดว่าเมื่อเขาเป็นมาลายูเขาก็ควรจะได้มีอิสระจากประเทศไทยซึ่งไม่ใช่มาลายู
แต่ถ้าอยู่ตรงนั้นเขาก็ไม่ใช่มาเลเซีย และเขาก็ไม่ใช่ประเทศไทย ต้องการที่จะเป็นตัวของเขาเองอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเขาจะเป็นตัวของเขาเองแต่อย่างที่บอกว่า ไม่ว่าประเทศใดก็ตามเราต้องยึดมั่นในบูรณภาพแห่งดินแดนและจู่ๆเนี่ยจะแยกออกไปเนี่ยมันก็เป็นการทำให้ราชอาณาจักรไทยมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งพี่ว่ามันก็เป็นความห่วงใยนะคุณเก็บภาษีได้เท่านี้แต่คุณทำนุบำรุงบ้านเมืองของคุณด้วยเงินจำนวนที่มากกว่าภาษีที่คุณเก็บได้คุณแยกไปแล้วคุณจะอยู่กันยังไงและในนั้นเนี่ยคนที่อยากจะแยกไปเนี่ย คุณไม่ใช่เป็นทั้งหมดของพื้นที่นั้นนะ
ครับ เป็นแค่
ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วคุณจะแยกไปแล้วคุณคิดว่าแล้วคนไทยเขาจะว่าไงอ่ะ
อ่า อ่าถามคนส่วนใหญ่ด้วยนะ
เออ เออแล้วคนจีนเขาจะว่ายังไงอ่ะ
อ่า
ฉันไม่ใช่มาลายูนะเอ
<laughs>
อ